หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็จะรวบตึงมาไว้นะคะ อีเจิ้งตอนนี้โอ้โหค่ะบอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างกระแสหรือว่าเรื่องของการปะฉะดะกับชาวเน็ตนะคะ บนโลกอินเทอร์เน็ตนั้นถือว่าต้องวิเคราะห์กันเลยว่าอะไรอยู่เบื้องหลังที่ทำให้อวี้เจิ้งต้องออกมาฟาดงวงฟาดงาขนาดนี้นะคะ คือสรุปได้ว่านะคะอวี้เจิ้งนั้นเนี่ยคือตอนนี้ที่ทัวร์ไปลงเขาก็เพราะว่าเขาอะพูดเป็นเชิงที่บอกว่าเฉินเจ๋อหยวนนะคะไม่เก่งเท่ากับอูจินเหยียนค่ะ คือพวกเขาจะมีโปรเจกต์ร่วมกันโปรเจกต์หนึ่งเป็นโปรเจกต์ใหม่ ซึ่งจริงแล้วก็ควรจะแบบมีการเปิดกล้องนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังดูอะไรอะไรไม่ลงตัวเลยล่ะค่ะ ก็เป็นอีเจิ้งก็ออกมาเนาะเรื่องราวของเอ้ยอูจินเหยียนต้องเป็นบิวหนึ่งโน่นนี่นะคะ แต่ว่าตามข่าวก็คือทาง investor เนี่ยเขาจะเอาพระเอกคือเฉินเจ๋อหยวนค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ คือตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่จะบอกว่าจะเปิดกล้องอะไรกันเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออีเจิ้งนั้นนะคะไปพูดพาดพิง บอกว่าเหรินเจียหลุนนั้นไม่เก่งเท่าไปลู่นะคะ ซึ่งทั้งอูจินเหยียนแล้วก็ไปลู่นั้นเป็นนะคะดาราศิลปินที่อยู่ในค่ายของคุณอีเจิ้งคุณอีเจิ้งดูแลอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ออกมาแล้วก็พาดพิงถึงแบบศิลปินแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องดีงาม ที่จะทำให้อูจินเหยียนกับไปลู่มีความนิยมเพิ่มขึ้นหรืออะไรเงี้ยไม่เลยนะคะ กับการเป็นเหมือนกับอะไรอ่ะอีเจิ้งทำไมต้องมากดนะคะมากดดาราคนอื่น เพื่อจะทำให้ดาราในค่ายของตัวเองนั้นแบบ มีจุดหรือมี position มีตำแหน่งที่อยู่ดีกว่าสูงกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ คือวิธีนี้อาจจะไม่ใช่วิธีที่มันถูกต้องนั่นเองค่ะอย่างอีเจิ้งนะคะใช้การกระทำเนี่ยเพื่อบอกกับทุกคนว่าบุคคลสาธารณะนั้นสามารถที่จะนะคะใส่คำว่าไร้ศักดิ์ศรีได้อย่างไรไม่ได้สิเขานะคะไปที่บัญชีคือเขาไปสู้รบปรบมือกับเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะคะเขาบอกว่ามาตอบคอมเมนต์เนี่ยเป็นร้อยๆแบบร้อยรอบเลยนะคะสำหรับอีเจิงมีคนนับเนาะอย่างบล็อกเกอร์ที่ใช้นามแฝงว่าเฉียนโซรั่วนะคะเขาก็ไปนับว่าประมาณ800รอบกันเลยทีเดียวแล้วก็แน่นอนเหมือนรถทัวร์นะคะเพราะว่าอีเจิ้งมีนะคะมีแบบกรณีแบบนี้กับทางด้านของเฉินเจ๋อหยวนกับเหลินเจียหลุนเพราะฉะนั้นแฟนๆของเฉินเจ๋อหยวนกับเหลินเจียหลุนก็ไม่ได้มีแค่คน2คนไงคะก็ไปลุมวีเจิ้งกันใหญ่เลยนะคะก็ผู้ที่ไม่รู้ก็จะคิดว่าเป็นการโจมตีนะคะของแฟนคลับที่รุนแรงต่างฝ่ายต่างรุนแรงมันก็ถูกพูดเกินจริงไปนะคะเขาอะโพสต์ตารางเปรียบเทียบนะคะการแข่งขันของวงแฟนคลับอย่างต่อเนื่องเลยนะคะคือจุดประเด็นให้คนทะเลาะกันสุดๆเลยนะเจ้าอีเจิ้งเนี่ยนะคะโดยบอกว่านะคะคือทางด้านของอีเจิ้งเนี่ยค่ะโพสต์ประมาณว่าบอกว่าเฉินเจ๋อหยวนนั้นไม่เก่งเท่าอูจินเหยียนของเขาเองแล้วก็เหรินเจียหลุนนั้นไม่เก่งเท่าไปลู่ของเขาค่ะในทางกลับกันนะคะเฉินเจ๋อหยวนแล้วก็เหรินเจียหลุนนั้นดีมากเลยนะคะจริงๆเขาเป็นศิลปินที่เขาก็อยู่ของเขาเฉยๆเขาก็อยู่ของเขาดีๆนะคะ แล้วไปดึงชื่อของเขามาอ้างอิงทำไมก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ผลงานที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ของอีเจิ้งเองก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะคะ แต่เขาก็แบบไม่พูดถึงจุดนั้นไง อีเจิ้งเขาพูดถึงแต่เรื่องดีๆนั่นเองนะคะตอนนี้เนี่ยอย่างกรณีของเฉินเจ๋อหยวนนะคะ กับอูจินเหยียนนั้นบางคนก็คือทางแฟนคลับก็สลับกันพูดเลยนะคะ แฟนคลับฝ่ายหญิงของทางอูจินเหยียนก็บอกว่าก็เปลี่ยนพระเอกซี่เปลี่ยนไปเลยนะคะ แล้วก็ทางแฟนคลับของทางเฉินเจ๋อหยวนก็บอกว่าโอ๊ยอูจินเหยียนนะ อายุเยอะขนาดนี้แล้วจะให้มีฉากจงฉากจูบอะไรกับเฉินเจ๋อหยวนด้วยตามบทอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบอย่าเลยเขาก็แบบให้อูจินเหยียนน่ะไปเถอะเปลี่ยน <laughs> ไปเถอะนะคะ หรือไม่ก็เฉินเจ๋อหยวนเนี่ยไม่ต้องรับก็ได้เรื่องนี้นะคะ คือมันมีปัญหาเยอะก็คือรำคาญวีเจิ้งด้วยอะไรด้วยนะคะ ในเมื่อดาราตัวเองเก่งก็ไปหาพระเอกคนอื่นนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยบอกแล้วเรื่องนี้มันอยู่ที่ investor แล้วก็การลงทุนเราก็ต้อง คือมันยังไม่มีข้อมูลออกมาว่าเรื่องนี้เนี่ยทางด้านบริษัทหวนวี่ของวีเจิ้งนั้นลงทุนในระดับกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วน investor เขามากี่เปอร์เซ็นต์มันก็ต้องดูด้วย ถ้าเป็น 70-30 อย่างเงี้ย investor 70 เนี่ยวีเจิ้ง 30 อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นใครจะมีเสียงมากกว่าเพื่อนๆใครจะมีเสียงมากกว่ามันก็ต้อง investor ใช่ไหมแล้ว investor เขาต้องการจะให้เฉินเจ๋อหยวนแสดงนะคะ เขาจะสนับสนุนเฉินเจ๋อหยวนแล้วตัวเองจะมาสร้างประเด็นนะคะกับพระเอกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้องจริงไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการเขาเรียกว่าอะไรดิยังไม่ได้มีการตกลงกันอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะคะ คือยังไม่สามารถจะรับการอนุมัติงานได้นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้อย่างไรก็ตามนะคะ ข่าวลือไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกิดจากอู่จินเหยียนด้วยซ้ำเพราะว่าตอนนี้ยังไม่สามารถจะมารับผิดชอบนะคะ เข้ากองหรืออะไรได้อะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นข่าวลือนะเพื่อนๆซึ่งก็มีหลายๆบล็อกเกอร์เขาก็เขียนเช่นเดียวกันว่าเนี่ยก็คือนะเนี่ยอูจินเหยียนแล้วก็นักแสดงชายคนอื่นๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนเป็นนักแสดงชายคนอื่นมาแสดงคู่กับอูจินเหยียนเนี่ยในตอนนี้เนี่ยก็ไม่สามารถอนุมัติให้เปิดกล้องได้อย่างทันทีทันใดเพราะว่าอูจินเหยียนก็ไม่ได้รับผิดชอบในละครนั่นเองค่ะคือ จุดนี้เราก็ต้องรอดูกันไปนะคะแล้วก็มีข่าวลืออีกเนาะบางคนก็บอกว่าเฉินเจ๋อหยวนยังไม่ว่างต่างหากล่ะตอนนี้ที่แบบยังเปิดกล้องไม่ได้เพราะว่าเฉินเจ๋อหยวนเนี่ยต้องรอเฉินเจ๋อหยวนก็เลยทำให้ทางด้านอีเจิ้งก็เลยเกิดความหงุดหงิดทำไมดาราของฉันต้องมารอเฉินเจ๋อหยวนว่างด้วยเพื่อจะมาถ่ายทำเรื่องนี้นะคะโอ้ยตายแล้ว จุดนี้จะไปเอาตรงไหนมาเนี่ยไม่มีใครแบบมายืนยันว่ามันเป็นความจริงนะเพื่อนๆมีแต่ข่าวลือกันไปข่าวลือกันมานั่นเองนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะสำหรับข่าวลือที่เกี่ยวกับการว่าอูจินเหยียนนั้นไม่สามารถจะรับผิดชอบงานละครเรื่องนี้ได้ทันเวลาเนี่ยวีเจิ้งก็โกรธมากก็ออกมาฟาดงวงฟาดงาอีกนะคะก็บอกว่าไม่ใช่อูจินเหยียนเลยนะคะที่ ไม่ใช่อูจินเหยียนไม่เกี่ยวอะไรเลยอูจินเหยียนพร้อมเสมอค่ะแล้วก็อีกนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือไม่ใช่อูจินเหยียนที่รอเฉินเจ๋อหยวนนะแต่เป็นเฉินเจ๋อหยวนต่างหากที่ต้องรออูจินเหยียนของฉันนะคะโอ้แต่ละไปกันใหญ่เลยค่ะวีเจิ้งเองก็กล่าวว่าเขาปฏิเสธเฉินเจ๋อหยวนนะคะแต่ว่าเฉินเจ๋อหยวนนั้นกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งมาง้อค่ะเพื่อนๆซึ่งทำให้เฉินเจ๋อหยวนมีโอกาสในการเล่นเรื่องนี้ซึ่งก็แน่นอนว่าแอดวานเองก็ไม่เชื่อชาวเน็ตจีนเองก็ไม่เชื่อ <laughs> ไม่มีใครเชื่อคำกล่าวนี้แน่นอนเลยนะคะเพราะว่าคุณอูจินเหยียนนั้นว่างงานอยู่หลายเดือนนะคะประกอบกับเธอเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกไม่ใช่เลี้ยงหลานเลี้ยงลูกไปด้วยนะคะเพื่อที่จะรอเฉินเจ๋อหยวนนั่นเองค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่สามารถจะไปหาผู้ประกอบการนะคะมาเป็นสปอนเซอร์อื่นๆได้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วในทางกลับกันนะคะถ้าเป็นเฉินเจ๋อหยวนเนี่ยมา ร่วมกลุ่มเขาเปิดกล้องได้อย่างราบรื่นแน่นอนเรื่องนี้ราบรื่นนะคะก็เอาเป็นว่านะคะเนื่องจากอีเจิ้งนั้นยืนยันสถานการณ์นี้มาก่อนแล้วอีเจิ้งจึงไม่สามารถจะปฏิเสธได้เลยนะคะว่าเขาเป็นผู้เริ่มนะคะประเด็นแห่งการถกเถียงนั่นเองค่ะดังนั้นแล้วชาวเน็ตเองอะไรเองก็ขอให้อีเจิ้งนะคะในกรณีนี้ก็อย่าหัวแข็งนักนะคะขอให้ยอมรับความผิดพลาดของตนเองแล้วก็แน่นอนอีเจิ้งก็ไปพยายามซาวเสียงเนาะก็มีอ่อนลงนะเพื่อนๆแล้วก็พยายามรวบรวมนะคะแฟนคลับของตัวเองคงมีไม่เยอะแต่ว่าพยายามจะไป ดึงแฟนคลับของอูจินเหยียนนะคะเข้ามาร่วมเป็นทับหลังให้เขาด้วยก็ว่าไปแล้วโอ้ยแต่ละนะคะทีนี้อีเจิ้งเองค่ะก็ทำตารางเปรียบเทียบความนิยมนะคะของผลงานที่ผ่านมาของเฉินเจ๋อหยวนแล้วก็อูจินเหยียนนะคะเอาออกมาโชว์ค่ะเพื่อนๆจริงๆแล้วพวกเราก็ตลกเนาะอีเจิ้งทำอะไรเฉินเจ๋อหยวนอายุเท่าไหร่อูจินเหยียนอายุเท่าไหร่นะคะผลงานมันจะมาเท่ากันได้ยังไงจำนวนเรื่องจำนวนซีรีส์อะไรก็ว่าไปนะคะเฉินเจ๋อหยวนยังอายุน้อยอยู่เลยอะทีนี้เนี่ยก็แน่นอนวีเจิ้งนั้นทำแบบนี้ก็โดยตั้งใจนะคะแสดงให้เห็นว่าผลงานทั้งหมดเนี่ยของเฉินเจ๋อหยวนรวมกันยังไม่สูงเท่ากับผลงานนะคะของทางอูจินเหยียนเลยผู้ที่ไม่รู้ความจริงเนี่ยอาจถูกอีเจิ้งหลอกได้นะคะ <laughs> แต่ปัญหาก็คือเนื่องจากอูจินเหยียนนั้นก็เป็นที่นิยมมากในเรื่องไอ้นั่นไงเพื่อนๆที่ผ่านมานะคะ เรื่องมรสุมชีวิตนั่นเองค่ะก็ทำให้เธอผ่านการเขาเรียกว่าก็ได้รับชื่อเสียงกลับมาอีกครั้งหนึ่งนอกจากที่หายไปประมาณ2ปีเงียบๆนะคะส่วนเฉินเจ๋อหยวนนั้นอยู่ในแบบกลุ่มสถานะที่เป็นดาวรุ่งอยู่นะคะตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันค่ะยังไม่มีข้อสรุปใดๆนะคะมีแต่ข่าวลือทั้งนั้นแล้วก็มีบางกระแสก็บอกว่าอะไรกันเฉินเจ๋อหยวนยังไม่ได้เซ็นสัญญาด้วยซ้ำไปนะคะจุดนี้ก็ไม่รู้ จุดนี้ก็ไม่รู้ไม่มีข่าวเขียนไว้บนแพลตฟอร์มใดๆทั้งสิ้นนะคะว่าเรื่องของสัญญาเป็นอย่างไรค่ะต่อมานะคะมาเข้าประเด็นค่ะในการดึงเหรินเจียหลุนมานะคะเป็นแบบดึงมาเป็นคู่กรณีนะคะเปรียบเทียบกับไปลู่นั่นเองโอ้โหทางด้านอีเจิ้งเองนะคะก็เอาทำแผนภูมิเปรียบเทียบผลงานไปลู่กับเหรินเจียหลุนนะคะมาเลยค่ะทำไว้นะคะแล้วก็แน่นอนนะคะก็ประมาณโฆษณาตัวเองว่าไม่ว่าใครก็ตามที่มาร่วมมือกับศิลปินของเขาคือศิลปินของอีเจิ้งนั้นจะต้องตกนะคะเป็นแบบเขาเรียกใช้คำว่าตก <laughs> ก็คือจะต้องแบบมีกระแสเพิ่มขึ้นมากๆอะไรประมาณนี้ซึ่งการโพสต์แบบนี้เนาะมันทำให้คนหมั่นไส้ไงเพื่อนๆมันทำให้คนหมั่นไส้และที่สำคัญเนี่ยไม่ได้หมั่นไส้แค่อีเจิ้งคนเดียวเพราะว่าเขาไปดึงชื่อของไปลู่มาด้วยนั่นเองนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับทางศิลปินเองอะไรเองในค่ายก็ไม่มีใครมาห้ามอีเจิ้งเลยบอกว่าอย่าพูดเลยเจ๊อย่าพูดเลยป้าเงี้ยก็ไม่มีใครมาพูด <laughs> เพราะว่าอีเจิ้งเป็นเจ้านายเนาะแล้วก็พวกเขาเองอย่างคุณไปลู่ก็ถ่ายซีรีส์หัวปักหัวปั๊มนะคะจบจากกองนี้ก็ไปถ่ายอีกเรื่องหนึ่งกองใหม่นะคะไปเรื่อยๆเลยค่ะศิลปินทำงานไปเรื่อยๆนะคะส่วนตัวปั่นก็อยู่ปั่นบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะเหมือนว่างเลยนะคะก็เอาเป็นว่าพฤติกรรมของอีเจิ้งนั้นก็ทำให้ชื่อเสียงนะคะของศิลปินของตัวเองนั่นแหละค่ะจะโดนหมั่นไส้แล้วก็น่าจะแย่ลงเรื่อยๆเนาะชาวเน็ตเขาก็ว่ากันแล้วก็การที่ผลงานนะคะของอูจินเหยียนเรื่องอื่นๆเองเนี่ยไม่สามารถจะผ่านแบบความนิยม ในจุดที่ควรจะประสบความสำเร็จไปได้เนี่ยอันนั้นก็เป็นหลักฐานที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะก็คือแบบมี masterpiece เพียงแค่1หรือ2เรื่องเพราะอายุมากกว่าก็สมควรแล้วประมาณนี้ชาวเน็ตเขาก็แซะอูจินเหยียนไปทั้งๆที่อูจินเหยียนนั้นรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะคือเธอเป็นดาราไงเพื่อนๆส่วนไอ้คนที่เอาชื่อเธอมาพูดคือวีเจิ้งนะคะก็ตอนนี้แฟนคลับก็มีแฟนคลับของทางคุณเฉินเจ๋อหยวนแล้วก็ที่รำคาญวีเจิ้งก็ไปแซะแล้วก็ไปว่าคุณอูจินเหยียนเขานะคะแล้วก็ทางตัวศิลปินเองนะคะอย่างคุณเหรินเจียหลุนก็เงียบกริบค่ะไม่เคยพูดชื่ออะไรของอีเจิ้งขึ้นมาเลยนะคะนี่แหละค่ะฉลาดแล้วจะไปพูดให้ได้หน้าทำไมนะคะไม่ต้องให้ค่าป้าเท่าไหร่ค่ะเฉินเจ๋อหยวนเองเขาก็อาจจะแบบถือว่าเขาเป็นเด็กเนาะเขาก็ไม่ได้พูดถึงอีเจิ้งเลยก็ปล่อยให้เป็นข้อตกลงของเหล่าบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เอเจนซี่ที่ดูแลเขานั่นเองนะคะก็ตอนนี้ชาวเน็ตก็ไปลุมนะคะอีเจิ้งประมาณว่ายูจะพูดมาทำไมมันเป็นการทำร้ายนะทำร้ายศิลปินของพวกเขาคือเอาชื่อมาเกี่ยวพันนั่นเองนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะก็สิ่งที่ทำให้นะคะอีเจิ้งได้รับความน่าหมั่นไส้นะคะมากขึ้นไปอีกนะคะก็คือเขาอ่ะอีเจิ้งอ่ะมันกล่าวนะคะว่าเขาต้องการร่วมมือนะคะกับเสี่ยวจ้านสักโปรเจกต์หนึ่งเพื่อนๆเอาชื่อเสี่ยวจ้านมาอีกแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยแฟนๆนะคะไม่รู้ว่าแฟนของเสี่ยวจ้านหรือเปล่าแต่ชาวเน็ตทั่วไปก็สามารถจะไปตอกหน้าอีเจิ้งได้ประมาณว่านี่อีเจิ้งอยู่ก็ทำตัวให้คู่ควรนะคะกับดาราชั้นนำหน่อยจะไปร่วมมือกับเขาอ่ะอัปเกรดตัวเองก่อนอะไรประมาณนี้โอ้โหค่ะก็โดนหนักอยู่อีเจิ้งเองก็โดนด่าหนักอยู่นะคะแต่ว่าณตอนนี้เขาก็ยังคงไม่ยอมแพ้กับประเด็นของ2เรื่องนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องของเหรินเจียหลุนกับไปลู่นะคะที่เอามาเปรียบเทียบแล้วก็เรื่องของเฉินเจ๋อหยวนกับอู่จินเหยียนนี่เองเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันเนาะแล้วเรารอดูว่าอีเจิ้งนั้นจะต้องจ่ายราคาสำหรับคำพูดของเขาอย่างไรบ้างแต่อย่างน้อยมันก็เป็นกระแสขึ้นมาแล้วแหละนะคะแต่กระแสแบบนี้มันเป็นด้านลบเนาะถ้าพูดถึงนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะเอามาฝากเพื่อนๆก็มันก็รู้ไว้ใช่ว่าแหละเพื่อนๆแล้วก็เราจะได้รู้ว่าโอเคมันมีไทม์ไลน์แล้วก็อะไรเกิดขึ้นบ้างต่อไปสมมติในอีก2ปีข้างหน้าถ้ามีเหมือนกับมีข่าวกลับมาว่าเอ๊ะทำไมนะแฟนคลับของทางเฉินเจ๋อหยวนนั้นไม่ค่อยจะถูกกันกับทางด้านอูจินเหยียนเองเราก็ต้องย้อนมาถึงเหตุการณ์ของอีเจิ้งณวันนี้นั่นแหละค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็รู้ไว้ใช่ว่านะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ